กอล่าเงสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามารู้จักผู้ชายคนนี้ค่ะ มีใครไม่รู้จักเขาบ้างเอ่ยไม่รู้จักเขาไม่ได้นะ เพราะถ้าไม่มีเขาน้องแดงแล้วก็ เอฟ ซี ก็คงไม่ได้เจอกันและเราก็คงไม่ได้เห็นรัฐกะเหรี่ยงผู้ชายคนนี้เขามีชื่อว่ามาร์คซักเกอร์เบิร์กออกเสียงผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ซึ่ง
ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรง พี่มาร์คของเรานี่แหละค่ะที่เป็นเจ้านายของน้องแดงแล้วก็เจ้านายของหลาย ๆ คนเพราะว่าเขาคือคนสร้าง เฟซบุ๊ก ชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้เจอตัวจริงเขาหรอกค่ะได้เห็นหุ่นแล้วก็มโนเอาละกัน นี่ไม่ใช่ตัวจริงนะ เป็นหุ่นขี้ผึ้งที่เขาสร้างออกมาได้เหมือนจริงมาก ซึ่งเขาก็ทำขนาดให้เท่ากับตัวจริงด้วยนะ ขอแตะเจ้านายตัวเองดูหน่อยค่ะ แต่ได้สัมผัสได้แต่ว่าต้องเบาๆมือนะ ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอก็ได้ และหุ่นนี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ใช่แล้วค่ะน้องแดงมาที่กรุงเทพ และนี่ค่ะเขาอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่เดินขึ้นไปที่ชั้นสี่แล้วก็ไปที่มาดามกุชเช่ที่นี่มีคนมีชื่อเสียงเยอะแยะมากมาย แต่ก่อนที่จะเข้าไปข้างในนั้น น้องแดงก็เจอวินดีเซลก่อน ขวัญใจใครบ้างเอ่ยคนนี้แสดงหนังชื่อดังมากๆ ดูกล้ามเขาสิคะแน่นมากๆ และคนนี้ก็คือจัสตินบีเบอร์อาจจะเหมือนไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะคะสำหรับน้องแดงทุกคนว่ายังไงคะและคนนี้ค่ะคนสุดท้ายของวันนี้ เป็นนางเอกไทยใครดูออกบ้างไหมเอ่ย บอกน้องแดงด้วยนะ ยังมีอีกหลายคนให้นำเสนอแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ